มื้อนี้ก็สิมาเล่าประวัติบ้านสามพร้าว แบบคร่าวๆให้ฟังเด้อครับ จำจากผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ เพิ่นเล่าให้ฟังสมัยเป็นเด็กน้อย อันนี้บ่แม่นประวัติ จากทางการเด้ครับ มันประวัติจากระบบการปกครอง อันนี้เป็นคำเว้าที่ ปู่ย่าตายายเพิ่นเล่าให้ฟัง ตอนเรายังเป็นเด็กน้อย ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ ปู่ย่าตายายเพิ่นสิเล่า เป็นเรื่องเป็นราวคือเป็นนิทานแหละครับเล่าให้ฟัง เพิ่นก็สิเอิ้นไปเหยียบแอวให้ คันผู้ชายก็ลกหนวดให้เพิ่นก็สิ มันบ่มีหนังเบิ่งในสมัยก่อนบ่มีหนังเบิ่งสิฟังคือจั่งมีก็มีนิยายจากวิทยุ อันนี้เพิ่นก็สิเล่าเป็นนิยายเป็นนิทานให้ฟังแหละครับ เพิ่นก็ว่ามาลกหนวดให้กูกูสิเล่านิทานให้ฟัง ลางเทื่อก็มาเหยียบแอวให้กูกูสิเล่านิทานให้ฟังตอนเป็นเด็กน้อยครับ คันเราไปลกหนวดให้เพิ่นใส่เม็ดข้าวเด้ครับสมัยก่อนลกหนวดแหนบยังบ่มีเด้ครับ เอาใส่เม็ดข้าว ไปเล็ด ดึงหนวดให้เพิ่นก็เม็ดเม็ดข้าวล่ะครับบีบใส่กับ หนวดเพิ่นก็ดึงตุ๊บดึงตุ๊บเสียถอนถอนหนวดให้เพิ่นเพิ่นก็เล่านิทานให้ฟัง เพิ่นว่า บ้านสามพร้าวนี่แต่ก่อนบ่แม่นชื่อว่าสามพร้าวเด้เพิ่นว่า เพิ่นว่ามันชื่อว่าสามท้าวก็คือมีผู้ชายสามคน ผู้หนึ่งก็มาจากทางทิศใต้ ผู้หนึ่งก็มาจากทางทิศเหนือ ผู้หนึ่งก็มาจากทางทิศตะวันออก เพิ่นบอกชื่ออยู่ครับแต่ผมจำชื่อบ่ได้ ว่า สามท้าวนั่นแต่ละคนชื่อว่าจั่งใดแต่ผมจำบ่ได้ มันโดนแล้วผมเล่าให้ฟัง อันนี้การเล่าประวัติบ้านสามพร้าวบ่แม่นเป็นจริงเป็นจังเด้ครับบ่แม่นเป็นทางการคือเล่าตามเราได้ฟังมาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าให้ฟังผมก็สิมาเล่าให้ฟังต่อครับ กับผู้เฒ่าที่เพิ่นเล่าให้ฟังก็ผู้เฒ่าอยู่บ้านสามพร้าวนี่แหละครับเพิ่นก็อยู่นี่เกิดอยู่นี่เพิ่นใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ใหญ่อยู่นี่โตอยู่นี่นั่นแหละผมก็ เล่าให้เราฟังเราก็สิ มาเล่าต่อไปให้ฟังคือเป็นนิทานนะครับ จะไปจริงจังครับตั้งแต่ เราฟังเป็นม่วนๆคือจั่งนิทานไปครับผมมาเล่าต่อนี่ครับ ผมก็เคยแย้งเพิ่นว่าเอ้าผู้ชายสามคนคือ สิมีลูกมีเต้าผู้หญิงมาจากไส เพิ่นก็เลยว่าผมบักฮานี่แหมมึงแกกูเล่าให้ฟังก็ฟังอยู่ซื่อแหมเพิ่นว่า ผมก็ว่าจังได๋ว่าผมก็เป็นจักหน่อยผมคิดเนาะ คันว่าผู้ชายมาสร้างสามคน และลูกเต้ามาแต่ไสอีกบ่มีผู้หญิงมีลูกจังได๋ผมคิดผมเป็นเด็กน้อยผมก็เลยแย้งเพิ่นเพิ่นว่าผมก็เศร้า ผมก็เศร้าเถียงเพิ่นนะเพิ่นก็เล่าให้ฟังต่อไปคันมึงสิฟังมึงจะมาเถียงกูเพิ่นว่า ผมก็ยังงงเด้ครับ ว่าผู้หญิงเฮานี่มาแต่ไสเพราะว่าคันว่าสามเท่ามาสร้าง คันเพิ่นเล่าเพิ่นต้องว่า เอาครอบครัวมาได้แหมจะสิมีลูกมีเต้าผมผมผมคิดในใจผมเนี่ยครับ เอาผู้นี้มาพี่กับพาเมียพาลูกพาเมียมาตัวจึงจะเป็น มีลูกมีเต้าขึ้นมาได้เพิ่นว่ามาสามคนเพิ่นว่า เพิ่นว่าผมก็เลยเศร้าเถียงเพิ่น มันก็เราแนวเฮาอยู่เป็นเด็กน้อยอยากฟังก็เศร้าขัดแย้งเพิ่น บ้านสามพร้าว ก็จะได้เปลี่ยนชื่อว่าบ้านสามพร้าวนี่แต่ก่อนว่าสามเท่า ก็เวลาคนจากทางอื่นมา ก็ถามกันไปไสมา ก็ตอบว่ามาจากสามเท่า ก็ถามไปเรื่อยๆผู้นี้มาถามอีกไปไสมามาจากสามเท่า ผู้นั้นมาถามอีกไปไสมาบัดนี้ผิดเลยบัดนะถามดูอะไร มาจากสามเท่า วันนี้ผู้นี้ได้ยินก็ไป เว้าต่อกันไปว่าบ้านสามพร้าวสามพร้าวก็เลย ชื่อเลยเปลี่ยนจากสามเท่ามาเป็นสามพร้าวซุมื้อเท่าซุมื้อนี้แหละอันนี้ก็เป็นนิทานนี่ครับ ผม ผู้ผู้เพิ่นเล่าให้ฟังสิ ผมก็มาเล่าต่อให้ฟัง เป็นการม่วนซื่นเลยครับ ก็บ้านจากเปลี่ยน ชื่อว่าสามเท่าว่าเป็นสามพร้าว บ้านสามพร้าวก็มีวัด ประจำหมู่บ้านอยู่สามวัดครับ วัดทั้งทิศตะวันตกก็เป็นวัดสว่างสามัคคี วัดทั้งทิศตะวันออกก็เป็นวัดหนองวง แต่วัดกลางบ้าน มันเป็นวัดเก่าเพิ่นเอิ้นว่าวัดห้างครับเพิ่นว่าหรือวัดร้างเหรอครับภาษาไทยวัดร้างนะครับ เดี๋ยวนี้วัดกลางบ้านเพิ่นก็ว่าเฮ็ดตลาดครับ ไม่ตลาดเช้าครับยามมื้อเช้า สมัยก่อนก็มีสามวัดแหละครับแต่เดี๋ยวนี้ก็เหลือวัดใหญ่ๆอยู่สองวัดครับ ก็คือวัดสว่างสามัคคี กับวัดหนอง วง วัดหนองวงเพิ่นก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ แล้วชื่อก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เรื่อยๆวัดหนองพงวงนี่ผมเป็นเด็กน้อยผมก็รู้ว่าชื่อว่าวัดหนองวงอยู่ครับ วัดจันทร์ศรีสุริยวงศ์นะผมก็จำติดหูติดตาว่าชื่อว่าวัด หนองวง เวลาไปใส่ถามกันไปวัดหนองวง เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาเปลี่ยนใหม่ ว่าวัดสาม พร้าว แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปชื่อครับ ชื่อเก่าๆเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไป หลายหมู่บ้านเลยครับทั้ง บ้านเฮาที่เปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อใหม่ชื่อหมู่บ้าน บางบ้านก็จังบ้าน คำบกจั่งซี้เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นนาอุดม จังบ้านหนองเต่าเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นบ้านดงคำมันเป็นศิลการเปลี่ยน ตามยุคตามสมัยนะ บ้านสามพร้าวก็ นี่ล่ะ จากมันจะเปลี่ยนจากสามเท้ามาเปลี่ยนสามพร้าวอะไรครับ จังหวัดหนองวงนะครับ เปลี่ยนเป็นวันนี้คนเฮาการปกครองเพิ่นมาเปลี่ยนเป็น วัดสามพร้าวเพิ่นว่ามันเปลี่ยนชื่อใหม่ของวัดหนองวงครับ บ้านสามพร้าวนี่ แต่ก่อนมีสองหมู่ครับอันนี้ผมใหญ่แล้วผมเข้าโรงเรียนแล้วผม จำความได้แล้วเข้าโรงเรียนแล้วครับ ก็มีหมู่หนึ่งหมู่สอง แต่ก่อนกับบ้านสามพร้าว บ้านมันก็ขยายใหญ่โตขึ้นเจริญไปเรื่อยๆครับ เพิ่นเลยมา ขยายการปกครองขึ้นมาอีกสามหมู่ บ้านสามพร้าวก็เลยมีมีห้าหมู่ครับ ในพื้นที่บริเวณของบ้านสามพร้าวนี่ครับ มีห้าหมู่ครับ ดั้งเดิมก็ หมู่หนึ่งหมู่สอง เพิ่นก็มาขยายเป็นหมู่สิบ กับหมู่สิบสองกับหมู่สิบห้า ขยายการปกครองขึ้น ก็มี รวมกับเป็นห้าหมู่ครับ จากหมู่หนึ่งจากหมู่หนึ่งหมู่สอง กับมีหมู่สิบหมู่สิบสองหมู่สิบห้า ก็รวมเป็นห้าหมู่ครับ บ้านสามพร้าวทั้งหมดรวมๆกัน มีสิบห้าหมู่บ้านครับ แต่ผมสิไล่ ชื่อบ้านให้เบิ่งนะครับ แต่ผมบ่รู้ว่าบ้านใดหมู่เป็นหมู่ใดแล้วครับ ภายในบริเวณของบ้านสามพร้าวก็มีห้าหมู่แล้วครับทั้งหมดก็มีสิบห้าหมู่ ทั้งทิศตะวันตกก็ ติดกับเมืองอุดรก็ บ้านหนอง นาลำครับ หนึ่งบ้านหนองนาลำ สองบ้านหนองบุ สามบ้านหนองคล้อง สี่บ้านหนองลีหู ห้าบ้านแม่ สิบหมู่แล้วครับ กระทั่ง ทางทิศเหนือของบ้านสามพร้าว ก็เป็นสิบ เอ็ดหมู่บ้านแล้วบ้าน นาหยาด สิบเอ็ด บ้านดอนหาด สิบสอง บ้านดงเล่าต้อง สิบสาม บ้านหนองบัว สิบสี่ บ้านหนองค่อนแสนสิบห้า นี่แหละครับตำบลสามพร้าวก็มีสิบห้าหมู่บ้านครับ ด้านทิศตะวันตกติดกับเมืองอุดรธานีครับ บ้านหนองนาลำนี่ครับ ข้าม ทางบายพาสไปกับเข้าสู่เมืองอุดรเลยครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับตำบลกุดสะ จากบ้าน นาหยาดนี่ครับ ไปบ้านบ่อโคนติดกับบ้านบ่อโคนบ้านบ่อโคนก็ขึ้นตำบลกุดสะครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ บ้าน บ้านบานใหญ่อันนี้ก็ ตำบลดอนกอยครับ บ้านดอนเกาะตำบลดอนกอยอำเภอ พิบูลรักษ์ครับ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากบ้านหนองค่อนแสนนะครับติดกับ เขตของตำบล ดอนกอย อำเภอ พิบูลรักษ์ครับ ด้านทิศตะวันออกก็ติดกับตำบล ดอนหายโศก ตำบลดอนหายโศกก็ขึ้นอำเภอหนองหานครับ ด้านทิศใต้ ติดกับตำบลหนองนาค่ำ นี่แหละครับประวัติคร่าวๆของบ้านสามพร้าว เป็นประวัติคือจังการเล่า ปากต่อปากจากผู้เฒ่าผู้แก่ผมก็มาเล่าสู่ฟังอีกครับ บ่แม่นเป็นประวัติจาก ลงในบันทึกจากการระบบการปกครองเลยครับ เป็นนิทานจากผู้เฒ่าผู้แก่คนบ้านสามพร้าวเล่าให้ฟังครับ ว่าบ้านสามพร้าวประวัติมาเป็นจั่งซี้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็คือเพิ่นเว้านิทานให้เราฟัง ผมก็มาเล่าให้ฟังต่อครับ สำหรับคลิปบ้านสามพร้าวนี่ก็สิ ขอจบเด้อครับ จะไปจริงจังนะครับคันเพราะว่าเป็นมันเป็น คำเว้า นิทานจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าให้ฟังมา แต่มันก็คงจะมีความจริงแหละครับ เพราะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เกิดอยู่บ้านสามพร้าวนี่เพิ่นก็เล่าให้เราฟังตอนเราเป็นเด็กน้อย ว่าบ้านสามพร้าวเป็นไปจั่งซั้นมาจั่งซี้เด้อเพิ่นว่า นี่แหละครับผมจำจากเพิ่นมาฟังจากเพิ่นมาผมก็ มาเว้าสู่ฟังอีกเที่ยหนึ่งครับ มันต้องมีความจริงสักอย่างหนึ่งแหละครับเพราะว่าเพิ่นผู้เฒ่าก็เกิดอยู่บ้านสามพร้าวนี่
นี่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างเมธา วันนี้ก็พี่ดังพันกร
ขออนุญาต กู้ชีพอบตจากลูกข่ายประธานสภาวสองเนี่ย
สวัสดีครับ
อ่าปิดท้ายให้พี่ดังพันกร
มีเหตุวสี่สิบ
ดู
รับแจ้งมาจาก ลูกข่ายวสามว่ามีเหตุวสี่สิบ เอ็ม ซี บวกรถกระบะเปลี่ยนอยู่เส้นทางสามพร้าวนะวร้อยเปลี่ยนเส้นทางสามพร้าวหนองผักบุ้งเปลี่ยน